สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูพลอยพาเรียนค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านหนังสือภาษาพาทีกันนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลย วันนี้เราจะมาฝึกอ่านภาษาพาที บทที่สอง เรื่องภูผาค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดไปหน้าที่สิบห้าค่ะ หน้าที่สิบห้านะคะ เป็นเรื่องราวของภูผาค่ะ ภูผาก็คือเด็กผู้ชายคนนี้นั่นเองค่ะ เรื่องราวของภูผาจะเป็นอย่างไร เรามาอ่านกันนะคะ ด้านบนค่ะ อ่านว่า พอสำเภาสระอู ผอพึ่งสระอา พออูภู ผออาผา ภูผาค่ะ มาดูที่บรรทัดแรกนะคะ การฝึกอ่านหน้านี้คุณครูจะไม่สะกดคำแล้วนะคะ เป็นคำที่เด็กๆเคยเจอมาแล้ว และสะกดกันมาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะอ่านเลยแบบไม่สะกดคำนะคะ บรรทัดแรกค่ะ ภูผา มีพ่อ ภูผา มีแม่ พ่อให้ภูผา มาหา พ่อให้ภูผา ดูแลใบโบก พ่อให้ภูผา ดูแล ใบบัว อีกหนึ่งรอบนะคะ เริ่มตั้งแต่บรรทัดบนเลย พร้อมกันนะคะ ภูผา ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ทีนี้เปิดหน้าถัดไปนะคะ หน้าที่สิบหกนะคะ บรรทัดแรกค่ะ ภูผา รัก ใบโบก ภูผา ดีใจ ได้ ดูแล ใบโบก ภูผา รัก ใบบัว ภูผา ดีใจ ได้ ดูแล ใบบัว ใบโบก ใบบัว รัก ภูผา พ่อ แม่ รัก ภูผา รัก ใบโบก รัก ใบบัว ภูผา รัก พ่อ แม่ รัก ใบโบก รัก ใบบัว ใบโบก ใบบัว รัก ภูผา รัก พ่อ รัก แม่ อ่า เดี๋ยวเรามาลองฝึกอ่านกันพร้อมคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตั้งแต่บรรทัดแรกเลย ภูผา รักใบโบก ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบโบก ภูผา รักใบบัว ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา พ่อแม่รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผารักพ่อแม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา รักพ่อรักแม่